สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide ที่มาพบคุณผู้ชมทุกๆสัปดาห์แบบนี้นะคะ เข้าสู่กลางเดือนมีนาคมที่อากาศก็เริ่มจะร้อนสุดๆเลยค่ะ หลายคนก็เตรียมต้อนรับหน้าร้อนนะคะ ด้วยการหาสถานที่พักผ่อนแล้วก็คลายร้อนกัน ยิ่งช่วงนี้เด็กๆก็เริ่มปิดเทอมกันแล้วแล้วค่ะ บางครอบครัวก็พาเด็กๆนั้นเนี่ยไปปลดปล่อยจินตนาการ พากันไปเที่ยว แต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ส่วนใครไม่ได้ไปไหนก็ชม True Visions อยู่บ้านกันได้ค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ยังคงทำหน้าที่เลือกภาพยนตร์และรายการดีๆมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ชมเช่นเคย ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยค่ะ มาชมภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์สยองขวัญกับการปลุกซากศพให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผลงานของ Daniel Radcliffe ค่ะที่สลัดลุคพ่อมดน้อย แล้วก็มาสวมบทเป็นผู้ช่วยของแฟรงเกนสไตน์ค่ะโดยได้หนุ่มหล่ออย่างเจมส์แม็กอวอยนั้นมารับบทนำเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ชุบชีวิตหลังความตายขึ้นมา ผ่านตำนานอันมืดมนให้แตกต่างไปจากเวอร์ชันเดิมๆ ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ ไปร่วมกันปลุกตำนานแฟรงเกนสไตน์นักวิทยาศาสตร์ที่บ้าคลั่งการทดลอง เพื่อไปสู่ความเป็นอมตะด้วยการฝืนธรรมชาติ แล้วก็ชุบชีวิตร่างไร้วิญญาณ ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ในผลงานการกำกับของพอลแม็กไกเกนในวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์จันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมเวลา สามทุ่มห้าสิบห้า นาทีทาง True Film หนึ่ง ช่อง หนึ่งหนึ่งห้า และ สองสองสอง ค่ะ มาชมภาพยนตร์คุณภาพแนว feel good ที่สามารถครองใจคุณผู้ชมรวมไปถึงคณะกรรมการจากหลากหลายสถาบันนะคะ แล้วก็สามารถเข้าชิงรางวัลออสการ์ในปี สองพันยี่สิบสอง มาได้ถึง สาม รางวัลด้วยกัน แล้วก็คว้ามาได้ทุกรางวัลเลยค่ะ ทั้งสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม สาขานักแสดงสมทบชาย ซึ่งทรอยคอตเซอร์นั้น คือผู้สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแสดงชายหูหนวกคนแรกที่คว้าออสการ์มาได้ค่ะ รวมไปถึงรางวัลบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยมมาครองได้อย่างสวยงามและยิ่งใหญ่ค่ะกับภาพยนตร์เรื่องโคดาที่ย่อมาจาก Child of Deaf Adults หรือว่าลูกของพ่อแม่ที่เป็นคนหูหนวกไปชมตัวอย่าง อย่าพลาดชมภาพยนตร์ที่ไร้เสียงแต่สื่อความหมายได้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ ผ่านภาพยนตร์ที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นได้หัวเราะร้องไห้และมีความสุขเมื่อได้ชมค่ะ ในผลงานการกำกับและเขียนบทโดยเซียนเฮเดอร์ในภาพยนตร์ที่โดดเด่นที่สุดในการใช้ภาษามือ เพื่อสื่อสารเรื่องราวได้อย่างยอดเยี่ยมเลยละค่ะในโคดาหัวใจไม่ไร้เสียง อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมเวลา สองทุ่มตรง ทาง True Film สอง ช่อง หนึ่งสามหก และ สองสองสาม ค่ะ มาชมภาพยนตร์อินดี้ผลงานที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของไมค์มิลส์นะคะ ผู้กำกับสุดฮิปและมือเขียนบทสุดแนวค่ะ โดยอิงมาจากเรื่องจริงในช่วงวัยรุ่นของตัวเขาเองและคุณแม่ จนสามารถเข้าชิงออสการ์สาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ โดยได้นักแสดงหญิงยอดฝีมือ สาม รุ่นมาประชันบทบาทนะคะนำโดยแอนเนต เบนิงค่ะ ผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์มาแล้ว สี่ ครั้ง เกรตา เกอร์วิก เจ้าหญิงแห่งวงการหนังอินดี้อเมริกัน และแอลแฟนนิง นักแสดงวัยรุ่นที่ฝีมือจัดจ้านที่สุดในยุคนี้ จนส่งให้เธอนั้นได้เข้าชิงลูกโลกทองคำอีกด้วยเลยค่ะ ไปชมตัวอย่างเลย ท้ายแล้วความแตกต่างจะก่อให้เกิดความสมบูรณ์ที่สวยงาม อย่างที่ภาพยนตร์ต้องการจะสื่อหรือเปล่า ต้องมาร่วมหาคำตอบของคนต่างยุคต่างวัย ที่จะต้องเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆด้วยกันนะคะ พร้อมคำสอนของแม่ที่สุดประทับใจว่า ลูกจะรู้จักโลกนี้ได้ยังไง ถ้าไม่ลองปล่อยใจให้แตกสลาย เพราะความรักซะก่อนใน twentieth Century Woman แม่ของผมเป็นหญิงแกร่งศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเวลา สองทุ่มตรง ทาง True Film สอง ช่อง หนึ่งสามหก และ สองสองสาม ค่ะ มาชมภาพยนตร์กังฟูกำลังภายในระดับตำนานจากฮ่องกงที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเลยค่ะ ผลงานการกำกับของปีเตอร์ชานโดยสามารถคว้ารางวัลยอดเยี่ยมในสาขาเทคนิคการสร้าง ทั้งจากรางวัล Asian Film Awards ครั้งที่ หก และรางวัลฮ่องกง Film Awards ครั้งที่ สามสิบเอ็ด รวมถึงยังมีโอกาสได้ไปฉายรอบพรีเมียร์ในเทศกาลหนังเมืองคาน แถมด้วยการทำเงินถล่มบ็อกซ์ออฟฟิศทั่วโลกไปได้เกือบ สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ มามันไปกับการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ในการสืบสวนและไขความลับของอดีตนักฆ่าผู้น่าเกรงขาม และภารกิจการปกป้องครอบครัวที่เขารักกับภาพยนตร์แอคชั่นกำลังภายใน กับผลงานการแสดงของดอนนี่เยน ทาเคชิ คาเนชิโร่ และถังเว่ยในอูเซีย นักฆ่าเทวดาแขนเดียว อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมเวลา สองทุ่มตรง ทาง True Chinese Mall ช่อง หนึ่งสี่ศูนย์ และ สองสองห้า ค่ะ มาชมภาพยนตร์คุณภาพจากญี่ปุ่นที่สะท้อนปัญหาสังคมผู้สูงอายุได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ ผ่านการตั้งคำถามให้ผู้ชมนั้นได้คิดทบทวนว่า ถ้าคุณอายุ เจ็ดสิบห้า ปี คุณจะเลือกที่จะอยู่หรือว่าตายค่ะ หากรัฐบาลออกกฎหมายให้ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปปลิดชีวิตตัวเองโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ พร้อมทั้งมอบเงินชดเชยให้กับครอบครัวและสิทธิประโยชน์อีกหลายอย่างเลยค่ะ เพื่อจะแก้ปัญหาตัวเลขผู้สูงอายุที่มากจนเกินจุดสมดุล ถ้าเป็นคุณผู้ชมนั้นต้องตกอยู่ในสถานการณ์นี้ คุณจะเลือกทางไหนไปชมตัวอย่างกันค่ะ ไปร่วมกันค้นหาคำตอบไปกับภาพยนตร์ที่สะท้อนคุณค่าความเป็นมนุษย์ เมื่อถึงจุดที่ทุกคนนั้นสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่หรือตาย ในผลงานการกำกับของจิเอะ ฮายากาวะค่ะ ผู้กำกับหญิงชาวญี่ปุ่นที่ได้รับรางวัลพิเศษ ผู้กำกับหน้าใหม่ จากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานครั้งที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ยังเป็นตัวแทนภาพยนตร์ญี่ปุ่นเข้าชิงรางวัลออสการ์ สองพั ยี่สิบสาม สาขาภาพยนตร์นานาชาติอีกด้วยแหละค่ะ ผ่านผลงานของนักแสดงอาวุโสอย่างจิเอโกะไบโซะนะคะ ใน Plan เจ็ดสิบห้า วันเลือกตาย อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเวลา สองทุ่มตรง ทาง True Film Asia ช่อง หนึ่งหนึ่งหก และ สองสามเจ็ด ค่ะ นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมตามตารางนี้เลยค่ะ มาชมซีรีส์จากแคนาดาที่ออกอากาศเป็นซีซั่นที่ ห้า แล้วละค่ะ กับ Schitt's Creek นะคะ ที่ผู้สร้างอย่างแดนเลวีและยูจีนเลวีสองพ่อลูกในชีวิตจริง และในเรื่องก็ได้แสดงเองด้วยค่ะ ได้รับรางวัลเอมมี่อวอร์ดครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ไปทั้งสองคนเลยละค่ะ โดยแดนเลวีนั้นในฐานะที่เป็นผู้สร้างเขียนบทกำกับสมทบชายนะคะ แล้วก็ยูจินเลวีค่ะ ซึ่งอยู่ในฐานะผู้สร้างและนักแสดงชายยอดเยี่ยมอีกด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างเลยค่ะ เป็นอย่างไรติดตามได้ใน Schitt's Creek Season ห้า ทุกวันอาทิตย์เวลา สามทุ่มตรง เริ่ม ยี่สิบหก มีนาคมทาง True Series ช่อง สองสี่ศูนย์ ค่ะ มาดูซีรีส์จากเกาหลีกันนะคะ รักษาไข้ใจกันอีกครั้งหนึ่งกับพุ่ง The Choson Psychiatrist ทู นะคะ ซีรีส์ย้อนยุคการแพทย์ที่ฝากความประทับใจเอาไว้มากมาย คิมมินแจ พร้อมด้วยกับแก๊งโรงหมอ ทั้งคิมฮยางกีและคิมซังกยอง กลับมาสานต่อภารกิจรักษาผู้ป่วยที่ยังค้างค้างในภาคที่แล้วค่ะ พร้อมกับเผชิญหน้ากับเกมการเมืองในวังหลวง อันเป็นมรสุมระลอกใหญ่ ที่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากขึ้นกว่าเดิม จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตามได้ในยูเซพุง ยอดจิตแพทย์โชซอนปี สอง ทุกวันจันทร์และอังคารเวลา สองทุ่มตรง เริ่ม ยี่สิบ มีนาคมทาง True Korean Mall ช่อง หนึ่งสี่หนึ่ง และ สองสามแปด ค่ะ
지켜야 한다. 반드시.
ใครที่ชอบดื่มชาต้องไม่พลาดรายการนี้เลยนะคะ กับชาลิ่วเป่าที่ถูกยกให้เป็นผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์ท้องถิ่นของเมืองอูโจวนั่นเองค่ะ โดยชาลิ่วเป่านั้นถือว่าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ชาที่มีชื่อเสียงของประเทศจีน ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิง โดยได้รับการตั้งชื่อตามถิ่นกำเนิดในหมู่บ้านลิ่วเป่า และได้ถูกส่งกระจายไปจำหน่ายยังเมืองและมณฑลต่างๆทั่วประเทศจีน ฮ่องกง มาเก๊า กลุ่มประเทศอาเซียน ญี่ปุ่น ยุโรป และอเมริกา จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างเลยค่ะ จะได้เป็นชาให้เราดื่มเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะติดตามได้ใน
คนร่วมมือกัน สร้างอุตสาหกรรมให้รุ่งเรือง สร้างถนนนำ
Four Seasons of ลิ่วเป่าฤดูกาลลิ่วเป่า
ความเจริญมาสู่ประตูหมู่บ้าน
พุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เวลา สามทุ่มตรง ทางช่อง True Explore Live ช่อง ห้าหกศูนย์ ค่ะ คนที่นั่งวีลแชร์แล้วก็อยากจะท่องเที่ยวมาดูรายการนี้ได้เลยค่ะ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนกับสองหนุ่มดานิโลและลูก้าที่พบกันในศูนย์ฟื้นฟูหลังจากประสบอุบัติเหตุร้ายแรงแล้วค่ะ และนั่นคือตอนที่พวกเขาตัดสินใจเดินทางรอบโลกด้วยกัน ซึ่งจะเป็นยังไงเรามาดูตัวอย่างเลยค่ะ Wheelchair Explorers นักสำรวจวีลแชร์พุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เวลา สามทุ่มตรง ทางช่อง True Explore Live ช่อง ห้าหกศูนย์ ค่ะ ถ้าพูดถึงสุขภาพร่างกายใครๆก็อยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บปวดใช่ไหมคะ แน่นอนว่าก็อยากจะมีชีวิตที่ยืนยาวด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างเลยค่ะ ติดตามได้นะคะใน Looking for Immortality แสวงหาความอมตะ พุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เวลา สามทุ่มตรง ทาง True Explore สายช่อง ห้าหกหนึ่ง ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับตัวอย่างภาพยนตร์และรายการที่ให้ความบันเทิง ดูแล้วอย่าลืมวางแผนการรับชมด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมติดตามเพจ Facebook The Guide รีบเข้าไปกดไลค์หรือว่ากดติดตามกันได้เลยค่ะ กับ Facebook The Guide ที วี เพื่อติดตามข่าวสาร กิจกรรม และเกมที่นำมาให้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ รวมทั้งวันนี้มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้ว นิวและทีมงานต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ